ครับสวัสดีครับผมมาเจอรถคันหนึ่งนะครับ รถจอดนะครับผม สภาพครับคลิกนะครับ Honda คลิกนะครับ ราคา สามพันห้าร้อย นะครับผม ยังดีๆนะครับ โช้คหน้าแตกนะครับผม เจ้าของจะขาย สามพันห้าร้อย นะครับ ทะเบียนไม่มีนะครับ รถรถเจ้าของเองนะครับแต่ยังไม่ได้ทะเบียนนะครับ นะครับผมดูสภาพนะครับ สภาพพอใช้ได้นะครับผม ดูจอดนานนะครับดูเข็มไม้นะครับ เข็มไม้อยู่ไหนวะ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย ยี่สิบห้ากิโลนะครับผม ต้องไปไล่ เบรกใหม่นะครับเบรก เสียแล้วครับผม ดูสภาพครับรถจอดนะครับผม โช้คหลังก็แตกนะครับ สภาพ สามพันห้าร้อย คุ้มไหมครับพี่ ดูช่วงล่างนะ สามพันห้าร้อย นะครับผม สนใจติดต่อได้นะครับบอวินนะครับ เบรกหลังใช้ได้อยู่ นี่นะครับสภาพ สามพันห้าร้อย นะครับ รถจอดนะครับรถจอดนานนะครับ ปีหนึ่งแล้วมั้ง โอ้ รถมือเดียวนะครับเนี่ยคันนี้ เจ้าของบอกรถมือเดียวนะครับ ครับสนใจติดต่อได้นะครับผม ห้าหมื่นนะครับเข็มไม้ โอเคครับผม